ปูตินเล่นสงครามสกปรก จับโรงไฟฟ้าเป็นตัวประกันแบล็กเมล์นาโต้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์ข่าวสารแวดวงสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับข่าวสารหรือว่าสงครามข่าวสารสงครามไซเบอร์นี่นะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญตอนนี้ที่ทั้งสองฝ่ายนี่นะครับหยิบยกเรื่องสงครามข่าวสารนี่แหละครับมาประชันกันเรียกว่ามาเกทับบับแหลกกันนะครับไม่เว้นในสงครามที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับรัสเซียยูเครนนี่นะครับดูเหมือนว่าสงครามข่าวสารสงครามไซเบอร์ของทั้งสองฝ่ายตอนนี้นะครับเริ่มมีการใช้สงครามในเรื่องนี้กันมากขึ้นนะครับเรื่องกำลังที่เป็นที่สนใจในปัจจุบันนี้นะครับมันก็คือเรื่องสงครามที่มันเกี่ยวขึ้นกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นี่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีโรงไฟฟ้าที่มาเกี่ยวข้องในสงครามครั้งนี้นี่สองแห่งแล้วนะครับแห่งแรกที่ตอนนี้ทัพทหารกองทัพรัสเซียยึดครองอยู่ตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่รัสเซียมีการยึดครองและปัจจุบันนี้นะครับรัสเซียก็ใช้ทางจุดยุทธศาสตร์สำคัญอันนี้นี่นะครับในการใช้แบล็กเมล์ไปทางฝั่งของชาตินาโต้รวมทั้งยูเครนด้วยนั่นก็คือโรงไฟฟ้าซาโปริเซียซึ่งก็อยู่ที่เมืองซาโปริเซียทางตอนใต้ๆของยูเครนนี่นะครับอีกโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งที่กำลังเป็นกลายเป็นตัวประกันอีกอันหนึ่งนอกจากซาโปริเซียที่รัสเซียยึดเป็นตัวประกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็คือโรงไฟฟ้าที่เคิร์ดนี่เลยครับเคิร์ดก็มีโรงไฟฟ้าอีกแห่งหนึ่งแม้ว่ากำลังของผลิตมันนั้น อาจจะไม่ใหญ่เท่ากับทางฝั่งของซาโปริเซียซาโปริเซียเนี่ยถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีเตากับปฏิกรณ์อยู่หกเตานะครับที่เคิร์ดเนี่ยมีสี่เตาแต่สถานการณ์ของโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งตอนนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามันจะถูกจับเป็นตัวประกันทั้งสองโรงเลยแหละครับโรงไฟฟ้าที่ซาโปริเซียนั้นรัสเซียจับเป็นตัวประกันขณะที่เคิร์ดเนี่ยยูเครนตอนนี้กำลังที่เตรียมการที่จะจับไอ้เจ้าโรงไฟฟ้าตัวนี้แหละครับเป็นตัวประกันเหมือนกัน ข่าวก่อนหน้านี้นะครับตามข่าวนี่นะครับซาโปริเซียซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หกหัวเตาปฏิกรณ์นี่นะครับมันมีข่าวว่าหอระบายความร้อนอันนึงนี่แหละครับมันถูกโจมตีหรือว่าถูกไฟไหม้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต่างฝ่ายทั้งรัสเซียและก็ยูเครนนั้นต่างฝ่ายต่างอ้าง เป็นการกระทำของอีกฝ่ายอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยก็จะอ้างว่าโดรนของทางฝั่งยูเครนเนี่ยมาทำลายเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์มาทำให้หอระบายความร้อนเนี่ยนะครับมันได้รับความเสียหายขณะที่ทางฝั่งยูเครนก็อ้างว่า รัสเซียนี่นะครับสร้างสถานการณ์โดยการเอายางรถยนต์นี่แหละครับไปสุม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 ที่ไอเตา หอระบายความร้อนนี่แล้วก็จุดไฟเผามันก็เลยกลายเป็นว่า มันมีอยู่หอระบายความร้อนอันหนึ่งที่มันมีควันคลุกรุ่นหนาแน่นขึ้นมันก็เลยมีข่าวสื่อโซเชียลนี่แหละครับนำเสนอให้มันเห็นความเสียหายของ หอระบายความร้อนของเตาไฟโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ซาโปริเซียท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มีการเริ่มใช้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มาแบล็กเมล์กันมากขึ้นเนี่ยในทางของทางฝั่งของยูเครนนั้นเขาก็กล่าวหานะครับว่าตอนนี้นั้นรัสเซียดูเหมือนว่ากำลังบ้าคลั่งที่วางแผนที่จะโจมตีดินแดนรัสเซียด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียเองขณะที่กองกำลังของยูเครนตอนนี้นะครับก็ยังรุกคืบต่อเข้าไปในดินแดนส่วนใหญ่ของภูมิภาคเคิร์ดซึ่งกองทัพของเซเลนสกี้เดี๋ยวนี้นะครับก็พยายามกดดันอย่างหนักในการที่จะยึดครองความได้เปรียบของตนในเรื่องของการครอบครองดินแดนรวมถึงการที่ ทัพยูเครนนี่นะครับกำลังที่จะไปยึดโรงไฟฟ้าแห่งนี้ด้วยนะครับทางฝั่งของรัสเซียตอนนี้ก็มีการป้องกันอย่างหนักในเรื่องของโรงไฟฟ้าที่เคิร์ดเนี่ยครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดที่เห็นได้ชัดเจนจากการที่ยูเครนนะครับชิงความได้เปรียบก็คือยูเครนตอนนี้ทำลายสะพานข้ามแม่น้ำเชมได้สองอันแล้วนะครับสองแห่งแล้วนะครับแห่งที่สองนี่มันเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองเนี่ยครับมันมีรายงานนะครับว่ากองกำลังยูเครนนั้นสามารถทำลายสะพานสำคัญอีกแห่งหนึ่งในภูมิภาคเคิร์ดซึ่งถือว่าเป็นแห่งที่สองนะครับซึ่งเครื่องบินของยูเครนเนี่ยทำลายสะพานแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งทางผู้บัญชาการกองทัพอากาศยูเครนนะครับไมโคลาโอเลซุกเนี่ยนะครับได้เปิดเผยในเทเลแกรมของเขาซึ่งเขาเน้นย้ำนะครับว่าการโจมตีอย่างแม่นยำเหล่านี้นะครับมันก็จะไปกัดกร่อนในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงเรื่องของโลจิสติกของรัสเซียเนี่ยครับเป็นสำคัญซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบอย่างแน่นอนในการที่จะรัสเซียจะมาผลักดันหรือว่ายึดครองทวงดินแดนของเมืองเคิร์ดกลับไปซึ่งกองกำลังของยูเครนนี่นะครับก็ได้ทำลายสะพานข้ามแม่น้ำเชมใกล้กับหมู่บ้านชวานะโนเยนะครับซึ่งส่งผลให้เส้นทางการขนส่งเสบียงของรัสเซียในตอนนี้นะครับมันจำกัดมากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นสะพานแห่งที่สองที่มันเกิดขึ้นจากสะพานทั้งหมดสี่แห่งซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันก็มีรายงานนะครับว่าสะพานแห่งแรกที่ถูกทำลายนั้น มันจะอยู่ใกล้ๆกับเมืองกุสโคโวนะครับซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางลำเลียงที่สำคัญสำหรับกองทัพทหารรัสเซียซึ่งถูกโจมตีแล้วก็สะพานนั้นหักโค่นลงมาเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมนี่นะครับมันก็เลยส่งผลให้ในเรื่องของการอพยพผู้คนและก็การใช้งานในสะพานแห่งนี้นี่นะครับมันถูกจำกัดแม้ว่าตอนนี้นะครับ ยูเครนนั้นจะพยายาม รุกดินแดนเข้าไปในภูมิภาคของรัสเซียมากขึ้นแต่การที่ไปทำลายสะพานสองแห่งนี่นะครับมันก็จะทำให้ขีดความสามารถของรัสเซียในการที่จะมา โต้ตอบกลับหรือว่ามาผลักดันกำลังทหารของยูเครนนั้นมันอาจจะล่าถอยลงหรือว่าช้าลงนี่แหละครับอันนี้ก็คือเหตุผลสำคัญในการที่ยูเครนนะครับไปทำลายสะพานยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญ ในขณะเดียวกันทางฝั่งรัสเซียเขาก็กล่าวหายูเครนเหมือนกันนะครับทางรัสเซียเขากล่าวหาว่ายูเครนตอนนี้วางแผนโจมตีสถานที่ดังกล่าวเพื่อหาวัสดุสำหรับทำระเบิดสกปรกซึ่งเป็นอุปกรณ์ระเบิดที่ทำลายขยะกัมมันตรังสีกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับเขาเตือนนะครับว่าถ้าเผื่อ ยูเครนนั้นกระทำการเช่นนี้นะครับเขาก็จะโต้ตอบอย่างรุนแรงต่อความพยายามใดๆที่จะสร้างหรือว่าทำลายระเบิดปรมาณูแห่งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับยูเครนนั้นก็ได้ปฏิเสธคำกล่าวหาของทางฝั่งของรัสเซียนะครับคือทางฝั่งยูเครนเนี่ยเขากล่าวว่า คำกล่าวที่รัสเซียมากล่าวหายูเครนนั้นเป็นคำโกหกอันตรายและก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียที่ไร้สาระนะครับขณะที่กระทรวงกลาโหมต่างประเทศของยูเครนก็ได้เขียนบนสื่อโซเชียล X นะครับว่าเรากำลังเห็นการโฆษณาชวนเชื่ออันบ้าคลั่งของรัสเซียอีกครั้งหนึ่ง เขากล่าวต่ออีกนะครับว่ายูเครนไม่มีเจตนาหรือว่าความสามารถที่จะดำเนินการดังกล่าวรัสเซียต้องหยุดเผยแพร่คำโกหกอันตราย ยูเครนเป็น ยูเครนเป็นและยังคงเป็นสมาชิกที่จงรักภักดีต่อสนธิสัญญาในการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์และเราไม่มีระเบิดสกปรกใดๆและไม่มีแผนที่จะซื้อมันมาด้วยอันนี้ก็คือคำตอบโต้ของทางฝั่งยูเครนที่โต้ตอบกลับไปทางฝั่งของรัสเซียเต็มๆเลยนะครับว่า ยูเครนตอนนี้เนี่ยครับไม่มีความสามารถในด้านนิวเคลียร์เพราะว่าหลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ย ยูเครนก็ถูก ยึดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าลิบอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยยูเครนนั้นไม่มีศักยภาพอยู่แล้วมีเฉพาะ ใช้งานในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูโรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์เท่านั้นที่มีการใช้ สารกัมมันตรังสีอย่างนี้แต่ในเรื่องนิวเคลียร์นั้นยูเครนประกาศยืนยันเลยนะครับว่ายูเครนไม่มีศักยภาพในการที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์แต่ถ้าเผื่อมันเหตุการณ์ขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็คงมีรัสเซียประเทศเดียวนี่แหละครับที่อุดมไปด้วยอาวุธนิวเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีการที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยการใช้โรงไฟฟ้าหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์มาการในการมาข่มขู่กันในการแบล็กเมล์กันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันดูเหมือนว่าตอนนี้รัสเซียนี่แหละครับมีการเหมือนโยนก้อนหินถามทางนะครับว่าถ้าเผื่อมีเหตุการณ์ที่มันไปทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนการสู้รบในปัจจุบันนี้นะครับรัสเซียนะอาจจะโยนความผิดให้กับทางฝั่งของยูเครนนี่แหละครับมันก็เลยต้องมีการตอบโต้กันในเรื่องของสงครามข่าวสารท่านผู้ฟังครับในสภาวะสงครามเนี่ยไม่ว่าไม่ใช่ว่าเหตุการณ์ที่ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันจะไม่ถูกทำลายหรือว่าเป็นอันตรายต่อผู้คนนะครับเพราะว่าแม้แต่กระแสไฟฟ้าที่มันขัดข้องเนี่ยมันก็สามารถทำความเสียหายเกิดอันตรายต่อเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ได้นะครับอย่าลืมว่าครับว่าในยูเครนเนี่ย ถ้าสมัยยุคก่อนๆนะครับ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนมันก็จะได้ยินเรื่องโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเหตุการณ์โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลนี่นะครับที่เตาปฏิกรณ์มันหลอมและก็ทำให้สารกัมมันตภาพรังสีมัน กระจายไปทั่วภูมิภาคยุโรปเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบไกลๆถึงทางฝั่งของยุโรปเลยนะครับแต่ที่สำคัญก็คือปัจจุบันเนี่ยเชอร์โนบิลมันก็ยังกลายเป็นพื้นที่ปิดร้างเพราะว่าตอนที่มันระเบิดใหม่ๆนะครับมันได้สร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่ต้องสูญเสียชีวิตและก็ได้รับผลกระทบมากมายเพราะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าเผื่อสองโรงไฟฟ้าแห่งนี้นี่นะครับที่เราได้อ่าวได้เอ่ยกล่าวนามไปแล้วทั้งสองอันนี่นะครับถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นนี่นะครับมันก็ทำความเสียหายให้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นที่ซาโปริเซียถ้าเผื่อเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับประชาชนที่อยู่รายรอบซาโปริเซียรวมทั้งทวีปยุโรปแถบนั้นนะครับต้องได้รับผลกระทบแน่นอนหรือว่าถ้าเผื่อ รัสเซียตอนนี้บ้าคลั่งนะครับเหมือนที่ข่าวรายงานนี่นะครับเอานิวเคลียร์ไปถล่มที่โรงไฟฟ้า นิวเคลียร์เคิร์ดนี่แหละครับเพื่อที่จะกำจัด นักรบยูเครนทั้งหลายที่มีการลุกเข้ามาในภูมิภาคเคิร์ดหรือว่าใช้ขีปนาวุธทางยุทธวิธีนี่แหละครับหย่อนไปสักลูกสองลูกเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ไทยภายในภูมิภาคเคิร์ดนั้นมันเรียบร้อยลงเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์ที่กล่าวมานั้นมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้รัสเซียก็ได้มีการอพยพผู้คนของทางฝั่งรัสเซียเองออกจากทั้งสองภูมิภาคนี้นะครับเป็นจำนวนเกือบ สองแสน สามแสน รายแล้วดูเหมือนว่ารัสเซียอพยพคนออกจากชายแดนครั้งนี้นะครับมันเหมือนรัสเซียเตรียมการอย่างใหญ่อะไรสักอย่างซึ่งประชาชนชาวรัสเซียที่อยู่ในเมืองต่างๆเหล่านี้ก็เป็นส่วนน้อยที่ไม่ยอมออกไปอาจจะเพราะ ต้องการรักษาบ้านของตัวเองไว้หรือว่าหวงแหนพื้นที่หวงแหนถิ่นฐานเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีอยู่แต่จำนวนน้อยแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เรียกได้ว่า อพยพออกหนีจากสองเมืองนี้แทบจะร้างแล้วนะครับเพราะว่ารัสเซียตอนนี้มีการกำหนดโทษนะครับว่าถ้าเผื่อใครยังไม่ย้ายออกเนี่ย ก็จะมีโทษตามกฎหมาย ขณะที่ประชาชนที่ย้ายออกเนี่ย รัสเซียเขาจะมีการชดเชยในเรื่องของค่าเสียหายเกิดขึ้นอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้าเผื่อ รัสเซียบ้าคลั่งจริงๆมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นก็เป็นไปได้ท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์ที่ยังดำรงคงอยู่ในรัสเซียปัจจุบันนี้นะครับมันเขาเรียกได้ว่าเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะครับที่รัสเซียนั้นใช้เขาเรียกว่าภาษาที่ก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่พึงประสงค์หลายเหตุการณ์อย่างเช่นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบผสมผสานสงครามแบบผสมผสานที่มันเกิดขึ้นที่โปแลนด์หรือว่ารัฐบอลติกต่างๆซึ่งประเทศต่างอื่นที่มันเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกของนาโต้นี่นะครับ รวมทั้งการที่รัสเซียตอนนี้ก็จะใช้การแบล็กเมย์ด้วยอาวุธนิวเคลียร์เป็นประจำในการที่จะมาข่มขู่ประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับนักการเมืองทางฝั่งตะวันตกส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเกรงกลัวกับคำขู่ของทางฝั่งรัสเซียนี่เป็นด้านหลักก็ก็เลยออกในเรื่องของทางฝั่งตะวันตกเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเลือกที่จะลดระดับความรุนแรงโดยกลัวความรุนแรงมันจะบานปลายเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็ดูเหมือนว่า ความกลัวสงครามที่มันบานปลายขยายความขัดแย้งหรือแม้แต่กลัวสงครามมันจะลดยกระดับเหมือนที่คำขู่ของทางฝั่งรัสเซียข่าวขู่มาเนี่ยนะครับซึ่งแต่ละครั้งที่ปูตินขู่มาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนทำให้ตะวันตกนี่นะครับต้องพยายามที่จะเบรกหรือว่าหยุดยั้งทางฝั่งยูเครนไม่ให้มีการตอบโต้หรือว่ามีการใช้อาวุธต่างๆที่ ทางฝั่งตะวันตกจัดหาให้นี่ครับไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลที่ทั้งอเมริกาเองชาตินาโต้เองมีการห้ามนะครับว่ายูเครนห้ามนำอาวุธพิสัยไกลไปโต้ตอบกลับไปทางฝั่งรัสเซียอันเนื่องมาจากกลัวสงครามมันบานปลายนี่แหละครับ แต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาสองปีนี่นะครับมันไม่ได้ทำให้สถานะสงครามนั้นมันเบาบางลงมีแต่มันรุนแรงขึ้นทุกขณะขณะที่ ตะวันตกก็ยังมีการจำกัดการใช้งานของอาวุธของทางฝั่งยูเครนอยู่แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสิบวันที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่วันที่หกนี่นะครับมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าตะวันตกตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มตาสว่างมากขึ้นเพราะว่าการที่ยูเครนรุกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียและสามารถยึดเมืองเคิร์สได้นี่นะครับปฏิกิริยาตอบโต้กับทางฝั่งของรัสเซียนั้นมันเงียบมากผิดปกติสิบวันที่ผ่านมานะครับแทบไม่มีการตอบโต้แทบไม่มีการใช้อาวุธขนาดใหญ่หรือว่าเครื่องบินเข้ามาโจมตีเหตุการณ์ทั้งหมดมันที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่นะครับมันเกิดจากการวางแผนที่แยบยลของทางฝั่งยูเครนเองในเรื่องของกำลังอาวุธต่างๆเรียกได้ว่าบูรณาการทั้งกำลังพลภาคพื้นดินกำลังทางอากาศรวมทั้งถึงระบบป้องกันภัยอากาศเป็นด้านหลักนี่แหละครับมันก็เลยทำให้รัสเซียตอนนี้นี่นะครับไม่กล้าที่จะทำอะไรรุนแรงในพื้นที่ดินแดนของตนเพราะว่าถ้าทำอะไรรุนแรงหรือว่ามีการใช้ระเบิดที่มันรุนแรงมากๆเนี่ยนะครับมันก็จะไปกระทบกับประชาชนของรัสเซียเองพื้นที่ของรัสเซียเองหรือแม้กระทั่งถ้าเผื่อมีการใช้อาวุธทางยุทธวิธีหรือว่านิวเคลียร์แรงดันต่ำนะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องโจทย์ขานอีกยาวนานเลยนะครับว่ารัสเซียนั้นทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ใส่ดินแดนของนิวเคลียร์เองเพื่อกำจัดศัตรูการที่ใช้วิธีการแบบนี้นี่นะครับทำได้ไหมทำได้นะครับถ้าเผื่อรัสเซียนั้นไม่มีตัวตนไม่มีกองกำลังขนาดใหญ่ไม่มีอาวุธมหาปลัยมากมายไม่มีกองกำลังทั้งทางบกทางเรือทางอากาศแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันเนี่ยรัสเซียที่พูดมาเนี่ยนะครับมีหมดพร้อมทุกอย่าง ขณะที่ยูเครนนั้นไม่มีทั้งหมดที่พูดมานะครับแต่การที่ยูเครนสามารถปฏิบัติการแล้วยึดดินแดนของรัสเซียได้เนี่ยนะครับมันแสดงให้เห็นศักยภาพมากมายที่มันเกิดขึ้นที่มองเห็นความแตกต่างในการวางแผนการรบในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ในการจัดการปัญหาในเรื่องของสภาพกำลังต่างๆที่ทางฝั่งยูเครนนั้นดูเหมือนว่าทำได้ดีกว่าทางฝั่งของรัสเซียอย่างมาก ท่านผู้ฟังครับปฏิบัติการในการบุกภูมิภาคเคิร์ดทั้งที่มีหลายมิติที่มันเกิดขึ้นทั้งด้านการทหารด้านการใช้ข้อมูลทั้งด้านการเมืองการบุกดินแดนของรัสเซียโดยไม่คาดคิดครั้งนี้เนี่ยครับมันส่งสารสำคัญถึงรัสเซียตอนนี้เลยนะครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้นอาจจะไม่ทำให้ชาวรัสเซียเคารพหรือว่าเห็นใจชาวยูเครนทันทีแต่ก็อาจทำให้ชาวรัสเซียนี่นะครับเกิดความเข้าใจในเรื่องของสงครามมากขึ้นเข้าใจในสถานะของสงครามมากขึ้นแม้ว่าความเชื่อของรัสเซียนี่นะครับจะยังมีความเชื่อว่าซานั้นเป็นคนดีโบยานั้นเป็นคนเลว ยังคงมีอยู่ในความเชื่อของรัสเซียแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้นะครับว่าในสายตาของสังคมรัสเซีย ประเทศที่ถูกนำโดยโจรอาชญากรหรือว่าคนเสื่อมทรามนั้น แต่จะไม่มีทางที่จะถูกนำโดยคนที่อ่อนแอ สถานภาพสถานการณ์ของรัสเซียปัจจุบันนี่นะครับ มันดูเหมือนนะครับว่ารัสเซียชาวรัสเซียตอนนี้รับรู้ได้นะครับว่าปัจจุบันนั้น ชาวรัสเซียเริ่มเห็นความอ่อนแอของท่านผู้นำปูตินมากขึ้น หนุ่มใหญ่วัยเจ็ดสิบเอ็ดนี่นะครับครองอำนาจมายาวนานกว่ายี่สิบปีนะครับเริ่มแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของตัวเองของระบบราชการและการตอบโต้ที่เริ่มเชื่องช้าไม่รุนแรงฉับพลันเหมือนเก่าก่อน ซึ่งมันก็ชัดเจนว่ารัสเซียตอนนี้เนี่ยครับ ไม่สามารถหรือว่าไม่รู้จะรับมือกับความอพยพที่มันเกิดขึ้นในการที่ถูกยูเครนรุกดินแดนในครั้งตนเองในครั้งนี้ได้อย่างไรตั้งแต่วันแรกนะครับที่ยูเครนเริ่มปฏิบัติการแรกๆนี่นะครับโฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียก็จะอ้างว่านะครับกองกำลังโปแลนด์และก็นาโต้นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องวาทกรรมที่สอดคล้องกันกับคำเล่าขานของรัสเซียที่กล่าวว่าสงครามกับตะวันตกโดยรวมอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยครับทางรัสเซียก็ได้กล่าวหาถึงยูเครนและชาวยูเครนไม่ใช่ฐานะของประเทศและรัฐแต่เป็นดินแดนที่หลุดลอยไปจากการควบคุมของเขาท่านผู้ฟังครับในความเชื่อของชาวรัสเซียเนี่ยเขายังมองชาวยูเครนเนี่ยเป็นประชาชนชั้นสองนะครับมีศักดิ์ไม่เทียบเท่ากับชาวรัสเซียพูดง่ายๆในสายตาของของรัสเซียเนี่ยมองชาวยูเครนนั่นเป็นชนชั้นสองเพราะฉะนั้นมันก็เลยมองว่ายูเครนนั้นเป็นประเทศ ในอาณานิคมของเขาในความครอบครองของเขาเหมือนที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัฐสหภาพโซเวียตที่ยังไม่ล่มสลายเพราะนั้น ข่าวสารที่มันเกิดขึ้นจากการรัฐบาลกลางรัสเซียที่มีการโฆษณาชวนเชื่อทุกวันก็คือการกระทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นการรุกรานยูเครนแต่การเป็นแนวแต่เป็นเหมือนว่าเป็นการไปนำกลับดินแดนที่เคยอยู่ในความครอบครองของเขานั้นกลับมาเป็นดินแดนของตัวเองแนวคิดแบบนี้เนี่ยนะครับอันตรายอย่างมากเพราะว่าถ้าเผื่อแนวคิดนั้นสามารถทำได้ รับรองได้ว่านะครับทั่วโลกนี่ครับทะเลาะกันเบาะแว้งกันในเรื่องดินแดนไม่มีจบมีสิ้นข้างๆบ้านเรานี่ก็เหมือนกันเพราะว่าพื้นที่พื้นที่ของเราดินแดนของเราถ้าเผื่อมีการซื้อขายหายไปแล้วมีการเปลี่ยนคนครอบครองคนใหม่แล้วการที่เราจะไปอ้างว่าสมัยก่อนปู่ย่าตายายนั้นดินแดนตรงนี้เป็นของฉันเป็นของครอบครัวฉันนั้น มันก็จะทำปัญหาอย่างที่รัสเซียทำอยู่นี่นะครับบานปลายไม่มีที่สิ้นสุดท่านผู้ฟังครับการโฆษณาชวนเชื่อและการครอบงำข่าวสารที่การไม่ยอมรับความจริงและรวมถึงจากระบบราชการล้าหลังนี่นะครับมันก็เลยนำหายนะคลืบคลานเข้าสู่ตัวผู้นำปูตินและก็ดินแดนของรัสเซียในปัจจุบัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศนะครับมีความเชื่อกันนะครับว่าเป้าหมายประการหนึ่งของยูเครน ในการรุกรานพื้นที่เคิร์ดในครั้งนี้นั่นก็คือการพยายามเสริมความแข็งแกร่งในการที่จะเจรจาสันติภาพที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในทางการเมืองนะครับจุดประสงค์ของการปฏิบัติการครั้งนี้ก็คือการสร้างอิทธิพลก่อนการเจรจาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้นะครับถ้าหากว่าทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์นี่นะครับชนะเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับภัยคุกคามจากการถอนความช่วยเหลือด้านเทคนิคทางทหารนั้นมันมีแนวโน้มที่จะบีบให้เคียฟหรือว่ายูเครนนั้นต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจาซึ่งรัฐบาลยูเครนตอนนี้นี่นะครับก็ต้องการให้แน่ใจว่าหากต้องเข้าสู่กระบวนการเจรจาเกิดขึ้นนั้นจะต้องมีสิ่งที่รัสเซียนั้นต้องการแลกเปลี่ยนเพื่อรับประกันว่า จะมีการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นดังนั้นกองทัพยูเครนตอนนี้นะครับจะต้องยึดดินแดนของรัสเซียนั้นเป็นจำนวนมากๆในระหว่างการเจรจาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ